กีบในถุงจึงใช้จนหมด ก็เลยมีความจำเป็นต้องนำเงินตราต่างประเทศในถุงของตัวเองออกมาจ่ายในเรทภายนอก จึงเฮ็ดให้เงินตราบางส่วนออกนอกระบบ
สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยวชาแนลนะครับ พี่น้องครับ สปป ลาวนะครับ เจอปัญหาเงินเฟ้อหนักตอนนี้นะครับ แล้วก็บ่มีท่าทีว่าสิดีขึ้นนะครับ ตอนนี้พี่น้องนะครับ แล้วก็มีหลายๆ คนนะครับ บ่ว่าสิเป็นคนลาวเอง หรือว่าคนลาวในประเทศไทยนะครับ ก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานา เพราะว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่งที่คนเว้าบ่จบนะครับ ก็คือการที่คน สปป ลาวเองเนี่ย ออกมาตั้งเรทเงินเองนะครับ ตั้งค่าการแลกเงินเองเนาะพี่น้อง ประมาณนั้นนะครับ โดยที่เพิ่นน่ะ ถ้าเพิ่นสิรณรงค์ขึ้นป้ายนะครับ แค่ขึ้นป้ายว่าบ่รับเงินตราต่างประเทศนั่นคือจบพี่น้อง แต่นี่เพิ่นมาตั้งเรทเงินไว้จั่งซั้นจั่งซี้นะครับ ว่าสูงต่ำเท่านั้นเท่านี้ครับ นั่นคือเป็นการที่บ่ถูกต้องนะครับ ผิดกฎหมาย ในความเป็น ถ้าเฮาเป็นนักท่องเที่ยวพี่น้องว่า ถ้าเฮาไปเจอแบบนี้ พี่น้องสิมีความรู้สึกว่าจั่งใดครับ ถ้าขึ้นป้ายแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นคนบ้านเจ้าของเองเนี่ย ที่สิเอาเงินไปใช้จ่ายเนี่ย สิมีความรู้สึกแบบใด ถ้าไปเจอแบบนี้นะครับ เขียนซะว่าบ่รับเงินตราต่างประเทศ นั่นก็คือจบไปเนาะพี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็คือประเทศไทยเนี่ย กับ สปป ลาวเนี่ย ได้มีรถไฟนะครับ ได้มีรถไฟจากกรุงเทพฯ เลยครับพี่น้อง จากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เฮาเนาะ ไปจนถึงเวียงจันทน์นะครับ แฮ่งสิเป็นการ คนไทยก็ยังมีไปเที่ยว สปป ลาวอยู่ครับ สิเป็นการส่งเสริมอย่างคักนะครับ และคลิปนี้ที่สิให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนี่ย เพิ่นก็เว้าเกี่ยวกับว่าการที่คนลาวออกมาแลกเงินเองนั่น รณรงค์ก็ดีอยู่หรอกครับ แต่ว่าถ้ามาแลกเงินเอง ตั้งอัตราเรทเงินเองนั่น ก็คือบ่ถูกต้องนะครับพี่น้อง ผิดกฎหมายนะครับ อันนี้เพิ่นบ่สนับสนุน เพราะว่าบางเทื่อนะครับ การที่มาตั้งเรทเงินเองเนี่ย คนบางคนจุดประสงค์และเป้าหมายก็อาจจะดีนะครับ หวังดีต่อประเทศชาติ แต่บางคนสิเอารัดเอาเปรียบ หาเศษหาเลย เพื่อสิเก็งกำไร หรือว่าเอาแลกมาส่ำนี้ แต่ว่าเอาไป เวลาไปแลกคืนน่ะ เอาเรทอีกเรทหนึ่งจั่งซี้นะพี่น้อง คือหาผลประโยชน์ให้เจ้าของ เพิ่นก็เว้าประมาณนั้นนะครับ แล้วก็การที่ สปป ลาวอยากให้ประเทศฟื้นโต อยากให้ค่าเงินแข็งขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคนก็ต้องซอยกันนะครับ ต้องซอยกัน เพิ่นก็เว้าเนาะ น้องเพิ่นก็เว้าแบบนั้นนะครับ แล้วถ้าอยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในประเทศเจ้าของนะครับ ก็แค่ว่าบริการให้ดีทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เป็นไปตาม เมืองท่องเที่ยวที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ คือดูแลนักท่องเที่ยวเอาใจใส่ ให้ความปลอดภัยนะครับ บ่เอารัดเอาเปรียบ บ่ว่าสิเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับ มันก็ต้องจั่งซั้นแม่นบ่พี่น้องนะครับ ความสะดวกสบายก็ต้องมีนะครับ ความปลอดภัยนี่อันดับหนึ่ง การบริการ งานบริการเนาะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเฮาสิให้พี่น้องไปฟังจากปากของน้องคน สปป ลาวนะครับ ว่าความคิดของเพิ่นน่ะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นใน สปป ลาวตอนนี้ เพิ่นเนี่ย เพิ่นว่าสิสมควรสิเฮ็ดแบบใดนะครับ จั่งสิให้ประเทศชาตินี่ฟื้นฟูได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นเองก็เฮ็ดคลิปออกมาต่างๆ ก็คนก็ไป บางเทื่อคนลาวก็เข้าใจผิด คิดว่าเพิ่นบ่ฮักประเทศชาติ โตเพิ่นเองเพิ่นก็บอกว่าฮักประเทศชาตินะครับ บ้านไผเมืองมันนะครับ เพิ่นก็ฮักบ้านไผบ้านมันนั่นแหละครับ คนไทยเฮาก็ฮักประเทศเฮา คนลาวก็ฮักประเทศลาวนะครับ พี่น้องก็เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันนะครับ ว่าเพิ่นสิเว้าว่าจั่งใด ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจรัฐพาเที่ยวชาแนลคือเก่าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สำบายดีโซเชียลติ๊กต็อก หลังจากที่ข้อยโพสต์คลิปล่าสุดลงไปก็มีกระแสดราม่าบอกว่าข้อยอวยไปทางฝั่งไทย แต่ที่จริงแล้วมันบ่แม่น แม่นไผแด่สิบ่ฮักบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง แม่นไผแด่สิบ่ฮักประเทศของตัวเอง ข้อยเป็นคนลาวคนหนึ่งที่ฮักประเทศลาวอย่างสุดใจ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่าประกาศให้นักท่องเที่ยวแลกเป็นเงินกีบแล้วจึงค่อยเข้ามาเที่ยว แม่นแล้ว ตามระบบมันก็เป็นแนวนั้น นักท่องเที่ยวส่วนหลายเข้ามาก็แลกเป็นเงินกีบอยู่แล้ว แต่บังเอิญธรรมชาติบ้านเมืองของเฮามันสวยสดงดงาม จึงดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดี จึงเฮ็ดให้เขาเจ้ามีความรู้สึกอยากอยู่ต่อ เงินกีบในถุงจึงใช้จนหมด ก็เลยมีความจำเป็นต้องนำเงินตราต่างประเทศในถุงของตัวเองออกมาจ่ายในเรทภายนอก จึงเฮ็ดให้เงินตราบางส่วนออกนอกระบบ ตามนิสัยของนักท่องเที่ยว บ่ว่าเจ้า บ่ว่าข้อย บ่ว่าไผก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าจะไปเที่ยวสถานที่ใดหนึ่ง จะคำนึงถึงสถานที่สวยสดงดงาม น้ำใจอันซื่อสัตย์ และความรู้สึกปลอดภัย ถ้าหากว่า ກຸ່ມບາງກຸ່ມຕັ້ງເຣດເງິນມາຕ່ຳ ແມ່ນ ຂ້ອຍຊົມເຊີຍ ຖ້າຫາກວ່າກົດດັນເພື່ອໃຫ້ເງິນຕາຕ່າງປະເທດເຂົ້າສູ່ລະບົບ. ແຕ່ພວກເຈົ້າຮູ້ບໍ່ວ່າ ໃນກຸ່ມຫວັງດີຂອງພวกเจ้า มันจะมีคนที่ສວຍໂອກາດ ແລະ ຫວັງຜົນປະໂຫຍດປະປົນຢູ່. ມັນອາດຈະເຮັດໃຫ້ກຸ່ມທີ່ຫວັງດີຂອງພວກເຈົ້າເສື່ອມເສຍຊື່ສຽງໄປໄດ້ເນາະ. ການແລກເງິນຄວນແລກໃນທະນາຄານ, ຄວນຕັ້ງເຣດຂຶ້ນມາຕາມເຣດຂອງທະນາຄານ. ຮູ້ບໍ່ວ່າການແລກເງິນຢູ່ນອກທະນາຄານມັນຜິດກົດໝາຍເນາະ. ເພາະສະນັ້ນແລ້ວການແລກເງິນຄວນແລກຢູ່ທະນາຄານຢ່າງດຽວ. ຂ້ອຍເປັນຄົນລາວຄົນໜຶ່ງທີ່ຢາກໃຫ້ເສດຖະກິດບ້ານເມືອງຂອງເຮົາມັນດີຂຶ້ນ. ພັກລັດເພິ່ນກຳລັງຜັກດັນແກ້ໄຂບັນຫາເສດຖະກິດເລື່ອງນີ້ຢູ່. ເຮົາເປັນປະຊາຊົນຄົນລາວຄວນຊ່ວຍເຫຼືອເຊິ່ງກັນແລະກັນ, ຄວນຮ່ວມມືກັນໃຊ້ຈ່າຍເງິນຕາຕ່າງປະເທດຕາມລະບົບ, ກໍຄືນຳເງິນຕາທີ່ມີໄປແລກຢູ່ທະນາຄານ ໃຫ້ມັນເຂົ້າສູ່ລະບົບຫຼາຍຂຶ້ນເນາະ. ຂອບໃຈ.